มาเบิ่งคอกว่าที่นี่ว่ามันสิคึกคืนคึกคักที่เขาเว้าบ่ครับ แต่ผมเบิ่งประมาณแล้ว โอ้ โห หลายอยู่เด้อพี่น้องครับ หลายอยู่เด้อพี่น้องคุณเขาคิวเอาเงินกันนะ เดี๋ยว ไปเบิ่งก่อน โอ้ย รวมๆ อันนั้นก็ขึ้นขึ้นงัวอยู่ อันนี้ข้อเพชรบุรีครับการรวมๆครับเขาถือว่าโอ้ยหลายอยู่หลายหลายอยู่หลายอยู่ คอกเพชรก็หลายอยู่พี่น้องครับ
เอ๋ได้หมดแต่เดี๋ยวงอนอีกเดี๋ยวให้ร้อยเดียวจะ
คอกเพชรบุรี
อะไรอ่ะโอ้โหบุกปุ๊กวัวทางอาทิตย์แค่ห้าร้อยนี่วัวนี่วัวแค่ที่ประตูในเที่ยวสองร้อยสองร้อยนะเที่ยวไหนเยอะดีกว่าให้สามร้อยนะ ปุ๊กวัวอะไรห้าร้อยเออ
เต็มลำเต็มลำอยู่ เอา โอ้โอ้ โอ้เนี่ยอยู่เด้อพี่น้องครับ อุ้ย ไปไปไป ห่วยเขากำลังขึ้น โอ้ย
บ้านนี่ บ่ได้แล้วมัน
กำลังวุ่นวายเลยพี่น้องกำลังเอาง้อไล่ง้อไล่ควายขึ้นรถกัน กำลัง อ๋อ โอ้ เขาสื่อกันแต่ว่านกันแล้วคุณนะ เดี๋ยวไปเบิ่งคอกไปเบิ่งคอกแต่คลิปหนึ่งพอดี เดี๋ยวขายบาลุงหนวด
ขายขายแล้วครับขายแล้วครับ
โอ้
ขายหมื่นสองหมื่นหกขาดทุนไปสองพัน
โอ้
ขาดขาดมันไม่ขาด
โอ้ยตายมือนี้มือนี้โอเคใหญ่เนาะ
มือนี้มือนี้ตลาดเวียดก็ซื้อถือ
ซื้อถือคือเก่า
ซื้อแพงไปขายมองมอง
ซื้อแพงขายไม่ได้แล้วใช่ไหม อุ้ยมือนี้ทำไมเอาเอาเอาตัวเล็กไปด้วย ทุกทีไม่เอาตัวเล็กไปเลย
เป็นมืด
วันนี้
มืดเกียงในวันที่ไทย
เอาไปหมดเลย ทุกเทือมันทิ้งดูเต็มเลยมันคือเอาไปหมดเนาะ วันนี้เอาไปด้วยเนาะ เอาขึ้นรถไปหมดเลยครับวันนี้อุ้ยอุ้ย กำลังกำลังขึ้นขึ้นงัวกันเต็มเลยพี่น้อง เออมื้อนี้แปลกๆมื้อนี้ซื้อซื้อร้อยแต่ละมื้อบ่คือกันเด้อพี่น้องอู้ย บางทียังหลายแฮง คอกสุพรรณเฮาไปใส่
เฮ้ยหลงมันนี่ล่ำผม
อุ้ย คอกสุพรรณเฮา
กระดาษนี่บ่เรียนดิ กระดาษว่าได้เขียนกระดาษกระดาษ
แต่น้อยจะจะขายโอ้ยบ่น้อยแล้วนี่มันมีแต่บักใหญ่ๆเลยเลยพี่อยู่พี่
ลูกนายกดองเหรอแม่
อู้แน่นเขาแน่นซ้ำๆกับนัดก่อนเลยพี่น้องครับ แน่นอยู่พี่น้องมื้อนี้ครับแน่นผมบ่ได้มาเบิ่งผมทีแรกว่าสิบ่เข้ามาเด้พี่น้อง ก็เลยย่างเข้าเบิ่งก่อนแน่นแน่นอยู่มื้อนี้ แต่ราคาก็อยู่ส่ำเก่าเด้บ่ได้ขยับเลื่อนไปไส เขาซื้อร้อยใดเขาซื้อร้อยเขาก็ซื้อร้อยนั้นคือเก่า แต่มื้อนี้แปลกๆมื้อนี้เขาเอาเอาตัวเล็กไปด้วย เอาลูกไปนำมื้อนี้ เขาบ่ทิ้งลูกไว้เห็นเห็นอยู่มีตัวเดียวขอรอน สองพัน กว่า นั่นเอาไปหมดเลย อู้ยพี่ยิงหลายแฮง พี่ เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อ อุ้ย คุณ ใหญ่นี่ไปหมดเลยครับบ่เหลือ บ่เหลือแต่ประเทศไทยอะงัวซื้อหลายปานนี้ นี่ทั้งที่เขมรเด้อดิ
อ่าก็ยังเหลืออีกสิบเอ็ดเลย
นี่อ้วนๆใหญ่ๆสิบ่เหลือ นี่แม่บักใหญ่สิไปเลยบ่นี่ โอ้ หลายอยู่เด้อพี่น้องผมผมก็นึกว่ามันบ่หลายเลยผมบ่ ที่ผมมาจ่ายเงินกันนี่ ทีนี้เขาก็เริ่มขึ้นขึ้นงัวกันแล้วครับ โอ้
ไอ้ต้น เอาฟิวเรนติกโตแล้ว
มันเอาตัวหน่อยไปนำมันบ่นี่เนาะ
เจ็ดโต
ฮะ
เจ็ดบ่ ขึ้นตอนแบตโตเลย วางไหนลูก
ผมเชื่อเลยแล้วว่ามีช่องเดียวเนี่ยที่ที่พามาเบิ่งขอบก็คือช่องโชคดีครับช่องอื่นเขาบ่มาเด้
สามพันห้าแ
เอ้า งัวยันควาย
เออขายเอาก็ได้กับย่าเอาลูกพอก็ยากพอมีหมขายอยู่
ไปเบิ่งเพชรบุรีทีนี้ ฮึบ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  เดี๋ยวไปบังเพชรบุรีกันทีมงานนอกก่อน
ช้าๆก็ได้
คันคันท่านเขาจะพกประทับหน่อยนะ
มันลืมเนี่ยเตี้ย
โอ้ย
ว่าน้ำมูดีดีดีบี พวกไงขอไปนะพี่น้องขอไปนะขอไปนะ
ไปแน่พ่อ ยังยังยัง อุ้ย ตัวใหญ่ๆ
คุกโตแล้วบ่
ใหญ่ๆนี่บ่เหลือ เอาเบิ่งกับพี่น้องครับคุณนะร้อยบ่ร้อยบ่ แห่งกันมาหลายแห่งแห่งราคาจะแห่งถือเด้ บอก แห่งกันมาหลายแห่งราคาแห่ง
ไปเจอไอ้จุด
โอ้มารับบินกันแล้วเว้ย ตัวแก เอาพี่น้องครับ พามาเบิ่งให้เลยเด้อพี่น้องว่าเขาซื้อแบบร้อยๆอะไรกันน่ะ อ้วนใหญ่แน่นหนาลึกๆซื้อหมดทุกร้อยแต่ซื้อถือคือเก่าราคากับบ่ได้ขยับเยียบไปใส่พี่น้องครับตัวจอยหมู่นี้ตัวจอยหลายๆเลยเห็นบ่มื้อเช้าผมท้ายไม่เบิ่งน่ะ ตัวจอยหลายๆ ไปขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมโชคดีเป็นช่องเดียวนี่เนาะที่ว่า เป็นช่องเดียวเราเลยที่ว่าว่าไทย ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะ เพชรบุรี นี่งัวจอยหน่อยมา ใครซื้องัวหน่อยเวียดเนาะงัวงัวใหญ่เนาะ
ไทยสื่อหัวจอยหัวหน่อย
เออเวียดซื้องัวใหญ่ใช่หรือเปล่าห้างนี่ในห้างย่างกันคุยกันอยู่นี่ ซื้อให้หมดซื้อให้หมดมันจังสิถูกจังสิแพงขึ้น